ไม่เยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้น่ะ วันนี้20กว่าเอง
ไม่ใช่ที่นี่อะ
โอ้ 34
ที่นี่อะติดมากกว่าไทยอีก
โอ้ยเขาไม่ครอบติดเนาะก็ธรรมดาแหละ มันก็เลยมาก
Siellä ihmiset suojaantuu, niillä on näitä
Suomessa.
suojaimia.
Niin.
Silloin kun me lähdettiin, niin kaikilla oli suojaimet lentokentällä silloin 17.
อืม
Udontanissakin.
อุดรธานีเอปาลียน
Mutta täällä Suomessa ei kukaan uskalla laitetaan.
มามามากินไอเมียงไก่น้ำกัน จ้าวันครอบครัววัน
Mutta kun ei niitä ole ollut.
ครอบครั ว
Ei niitä ole ollut, niin ne valehdellut, ettei niitä tarvitse.
Mm. Onko maistaa tuo tästä vähän?
วันครอบครัววันครอบครัวมากินเมี่ยงไก่น้ำ กัน
Ei, siis pikkusen chili, mutta ei niin kauhean.
Mitä siinä on?
No,
ถ้าเราเสียบเราไม่ต้องเปิดตรงไหนเลยนะลูกเนาะ
se sossi syödään.
ใช่ไหมถ้าเราเสียบเราไม่ต้องเปิดตรงไหนเลยเนาะ
Mm.
Se on kastiketta niin.
Mm.
ยังไม่เคยลองด้วยนี่ลองครั้งแรกฉลองก่อน
ไม่ต้องใส่ไมค์กล้องแม่ก็ดีแล้วเนาะ
แต่มันเวลาเรากินไม่มีเสียง <laughs> ต้องให้กินมีเสียง มาจะมากินไอเมียงไก่น้ำกัน วันครอบครัวกินเมี่ยงไก่จ้า
ไม่อยู่มาอย่างขนาดนั้น
มันยาวเด้อมันไอ้นี่นะสายมันนะเขาก็เผื่อเราไว้เวลาเราอยู่นั่นแหละ
ที่จริงไม่ต้องซื้อเป็นไมค์ลอยเนาะ
ไม่ลอยอย่างนี้มีด้วยเหรอ
มีจ้ะ
เหรอ
เป็นบลูทูธอะ แม่ก็อ้อมไปข้างหลังพ่อ
เอาจับไว้ก่อนแม่จะลอดไป เอาลอดข้างล่างแม่
เดี๋ยวอีก
ไม่เห็นกับข้าวเลยลูก
เอาก่อนนะบจัดให้
เห็นกับข้าวแม่เห็นแต่แม่เด่น ทำเลยเออได้ละเออได้แล้วตอนนี้
มันไม่อยู่
หมุนหมุนตรงข้างนี่ ข้างนี้ไม่ลูกข้างนี้
ข้างไหน
ตรงมุมนั่นน่ะตรงสายขาวๆสุดอ่ะ ไม่ตรงมุมปุ่มนี่
ไหน
เนี่ยตรงกลางนี่
นี่
เออจับด้วยจับไอ้นั่นด้วย
หมุนยังไง
ก้มลงหน่อยนึงก้มเออก้มลงหน่อยนึงเมื่อกี้นี่เออ
มันไม่ได้แล้วมันได้แค่นี้การก้มแล้วคือ
เออเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคไม่เป็นไรได้ละได้ละ
ลงไปอีกก่อน
เออเห็นบ้างไม่เห็นบ้างไม่เป็นไรหรอก
Minä katson, että mikä koira tuolla mikä koira.
Missä koira?
Ei se ollut.
Napoli koira.
Ei ollut, se oli. Mikä kareva se on?
มาจ้าวันครอบครัวมากินนำกันมึงดู
Takkikoira oli vai mikä se
มีเส้น เส้นไอ้เมี่ยงจ้ะ
Joo, kevyttä.
เมี่ยงไก่เมี่ยง ไก่เมี่ยงไก่เมี่ยงไก่
Minä katsoin, että mikä tuo on, kun tuo.
แกบอกว่าเสื้อโบเป็นเสื้อหมาเอ้ยขนแกนึกว่าเห็นหมามันนอนอยู่
น้ำจิ้มมีสองชนิดอ่ะดู มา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 กินนำกันมากินนำกัน
น้ำจิ้มนี่อร่อยนะชิมแม่ชิมยัง
ชิมอยู่แล้วเผ็ดเหรอ
Minä on hyvä imemään.
เห็นดูเราคิดถึงไอ้สามตัวนั่นแตก
Voi koive antoi.
ขึ้นเหรอซ่าซ่า
On niin iso, iso.
ขึ้นละ ขึ้นละแซ่บเลยนะ วันนั้นมันเผ็ดนะ
Sinä syöt.
<laughs> เข็ด
Ja sen sinä syöt lopuksi.
เออโยโยแม่บอกว่าไอ้น้ำจะไอ้ต้มไอ้ซุปไก่มา พอแกว่าต้มซุปไก่แกบอกว่าฉันมีต้มไอ้นั้นอยู่ต้มอะไรนะ
Eipä onnistu minua.
ต้มไอ
Kun mä yritin veistä ottaa, ettei mä otin toisen haarukan.
้ ไซ มอนซุปแกน่ะ แกกลัวเผ็ดมันวันนั้นไง อ่ะล้างสะอาดแล้วแหละเอามือเลยมือลุยเลยมือลุยเลย มือลุยเลย
Korona.
โคโรนาเอ้ยยันนี่จ้ะ
ใส่ทั้งสองน้ำจิ้มใส่สองอัน
ลองดู
ลองดู
อันนี้น้ำแม่ใส่น้ำกระเทียมดองหมดนะโอ้น้ำหอมดองหมดนะ แต่ของแม่ไม่เผ็ดก็ใช้ได้เด้ เพราะแม่ไม่เผ็ด เหมือนไก่ลอดน้ำเลยตัวนี้
ขอโทษนะ
เบิ่งผักเข้ามาเป็นถาดจ้าผักเข้ามาเป็นถาดมามามากินวันครอบครัวจ้าอบอุ่น
Eikö minun lähteä olohuoneeseen syömään?
อบอุ่น
No.
Tuohon
โอเคไม่ได้นะ เอ๊ะกะสูสินะเอ๊ะ
Siltä.
Minä olen suoraan tuossa ensimmäisen. Ihan minä tuonne näen.
Kyllä, ei.
No onhan se kilometrin päässä. No. Minustahan on se kuva. Minä en nyt ala tässä kyllä syömään.
Aina lähellä suussa.
Mene nyt sinne, minä puhun.
เอ เอ เอตุ๊กแกอุ้ย
Sinä et tykkää ja minä en tykkää.
เห็นไหมนี่ลองดูที่มันตรงแม่ไหม
อืมเห็น
เออ
Kohta se lentää tuonne seinään.
เอไฮตาเลนตาเอไฮ
Joo.
ตา
No niin, niin kuin johot on täällä pitkin.
อุ้ย ก้มลงทะลุไม่เห็นกับข้าวเลย
มันก้มลงไม่ได้
หมุนได้ด้วยล่ะหมุน
จะหมุนยังไง
เออ เออเอออย่างนี้ได้เอียงมาทางนี้ไม่ให้เห็นแก
มันต้องมีอะไรดันอ่ะเพราะงั้นมันก็จะล้มอย่างเงี้ย
ของมีปัญหาจ้ะ ก็เอียงมาทางนี้หน่อยลูกเอียงมาทางโบหน่อยนึงไม่เห็นโบหรอกเห็นแต่แม่เอียงมาหน่อยมันจะเห็นแกเอียงมาทางนี้หน่อยนึง
ไม่แกจะให้เห็นกับข้าวให้นั่นแหละแต่หมายถึงว่ามันก้มลงไม่ได้
อ่ะสร้างกล้องก็เฮ็ดไป
เนี่ยต้องตั้งตรงนี้นี่ ให้เห็นแม่กับกับข้าว
มันก็ต้องไอ้ขาตั้งอันนั้นนะขาตั้งอันเล็กนะ ที่พี่ตาซื้อให้ ก้มลงอีกตัวนี้ โอ้หมุนหมุนหมุนตรงนี้ลงลูกหมุนหมุนตรงขายาวลง
อ๋อค่ะเขาจะ
Äläpä koske niin, kun sä et ymmärrä mitään. Kylmeni tämä ruoka sinultakin.
ตอนนี้ได้เลยนะเห็นแม่คนเดียวเลยเห็นแต่มือ เห็นหอมอันนี้คิดถึงบ้านเราเนาะ เยอะๆทั้งถูกด้วย <laughs>
แบบ
ก็ลืมใส่เส้นด้วยนะห่อนะ ค่ะแต่ยุ่งกับกล้องอยู่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไอ้เส้นอันที่ไอ้ซื้อมาให้แม่ใช่ไหมนี่
เป็นไรอ่ะ
น้ำจีน ใช่ไหม อยากลองที่ว่าแม่ซื้อมาเนี่ยนะถ้ามันใช้ได้เหมือนเส้นอย่างนี้เราก็สบายเลยไง
ไม่ใช่เส้นแบบนี้หรอก
ไอ้โลไอ้บาท25เอง
เส้นข้าวเปียกชัด
เราก็ลองอ่ะแหละถ้าเกิดมันได้เหมือนอย่างนี้นะแม่ว่ามันก็สบายเลยไง เส้นขนมจีนไม่ห่างกันหรอกแม่ว่า ผสมกันเหมือนน้ำทำก่อน น้ำจิ้มผสมค่ะน้ำจิ้มผสม
ๆอืมใส่เสื้อหัวสีเลย
นะ ผักอันนี้มันอร่อยนะผักกาดเนี่ย
นะ
มันกรอบดีเนาะ
ใช่
เนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาเรียกประกาศอะไรประกาศแก้วเหรอ
กาดแก้ว
ห่อใส่ลูกเรดิชด้วย ใส่แรดิช เนี่ยว่าจะไอ้ทำลองดูอยู่เพิ่งซื้อมาแต่ลองดูว่ามันจะ ใช้ได้เหมือนเส้นอันนี้ไหมถ้าใช้ได้เราไม่ต้องซื้อเลยอย่างนั้นนะ ที่แม่เอาให้ดู
แต่เส้นนี้มันก็ถูกกว่า
ถูกกว่าไงแต่ว่ามันจะถ้ามันใช้ได้อย่างนี้มันก็โอเคใช่ไหมล่ะ มันหาซื้อยากซะเหลือเกินขาดตลาด เอาผสมสองอันอร่อยได้ล่ะ มาผสมสองอันมาของน้ำเผ็ดของแม่ไม่เผ็ด อืม
อืมสวย มันเหมือนมีแมลงอยู่แล้วนะ
นี่ดูดิ
มันวางแล้วนะ อยู่ข้างในคอมันออกไข่มันเอาทิ้งก็อันนี้
ดูดิอ้อ
เหรอมันล้างแล้วนะ เหลือในมัน
เหมือนมันไม่ฉีดใช่ไหมมันไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีด
เขาเรียกว่าปลอดภัย
ไปรายวันไป
แมงมาจากไหน อ่ะน้ำจิ้มสองอย่างผสมกัน หอมเลยครับ อร่อย หวาน
อืม
มันก็ระบายดีด้วยเนาะ แล้วให้ต่อ
Op. Tuossa.
ให้ต่อ sitten.
Mulle tuoli. Ja tämä saa kato näin puoliksi tällä vetää näin tästä.
ลองชิมผักอันนี้สิเหมือนผักอะไรนะมันผักชีบ้านเราเขาเรียกผักอะไร
อืม
Kiitoksia, hyvä mauste. Oli hyvä mauste, kun ei ollut chili.
ก็ต้องบอก
<laughs> แกเข็ดไอ้ต้มไก่วันนั้นแกกินแกอยากกินนะจนหน้าแดง พอวันนี้กินได้แล้วดีเลยนะ พอกินได้วันนี้ สบายเลย ติดจากกี่คนในจังหวัดเราเดี๋ยวนี้
50
ยัง50อยู่เหรอ
ไม่ได้ดู
Oho, mikä se tämmönen? Läpi meni.
อืม
บ้านเราวันนี้เหลือ เมื่อวานนี้28อยู่เนาะ วันนี้ 34 อีกแล้ว
Tämähän se tuohon revi.
มันก็ขึ้นขึ้นลงลงแหละแต่ดีมันยังลดนะดีกว่าประเทศอื่นนะแม่ว่า เว้าเรื่องโควิดจะเว้าเรื่องโควิด วิดโค น้ำใส่พริกได้ไม่เผ็ดให้นี่
พริกสดค่ะผสมกับพริกแห้ง
เอ้าเฮ้ย แม่ก็เอาพริกสดได้เลย พริกสดได้ตะ
ผสมกับพริกแห้ง
เหรอ แม่เอาพริกสดอย่างเดียว ข้ามเมียงข้ามเมียง
Ei muuten nyt menee siksi kiva. Se on
ห่อลูกละนิดก็หวานดีเลย
ทำได้ไหม
ไม่นะรอเขาส่งมาอีกรอบหนึ่ง
ทำไมตอนนั้นมันไม่มีรหัสมาแบบนี้
มันใช้เวลามั้ง มันต้องใช้เวลา
บ้านเราก็จะอย่างนี้แหละเนาะกินครอบครัวใครครอบครัวมันเนาะ เหตุการณ์มันอย่างนี้นะ เบาเรื่องไอ้ทั่วโลกหมดแล้วค่ะเนาะ ไอ้ประเทศที่ว่าเขาไม่กลัวมันถึงเป็นหนักกัน เราก็ระแวงไว้นั่นแหละเป็นแล้วก็เสียเวลารักษาเสียเวลาทุกอย่าง
เอาอีกเอาอีก มันยังเหลือเต็มเลย
อิ่มแล้ว
ไม่อิ่มเลยจัง
บุกินผักเลย แล้วตอนนี้
ผักห่อน้ำจิ้ม สองน้ำจิ้มอันนึงออกหวานไอ้เผ็ดอันนั้นเผ็ด รวมกัน
ดังมาก
อืม มีแกนด้วย
อะไรนะ
แมลงเหรอ
มากินน้ำกันแซ่บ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  เพราะมันเกินเวลากินเลยเด้นี่ แล้วก็กินจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กคอยเฉยๆเลย รอกินเมี่ยงไก่ ดีนะไม่เอาไอ้ตีนไก่ออกไว้นะ ไม่ว่าไอ้รออยู่ว่าจะเอาตีนไก่ออกแล้วก็ไอ้หั่นหอมทำน้ำส้มไว้ เอ้ยรอก่อนรอสองคนนั้นโทรมาก่อนแม่ป่ะ
Mukava kävellä, kun lumi narisee.
ไอ้ทำไมโทรศัพท์แม่เดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ไม่ดังเวลาโทรมาน่ะ
น่าดูแก
Narisee, kun jään päällä.
เบาเรื่องโทรศัพท์มีปัญหาจ้ะ <laughs> เดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ไม่ดังไหมโทรศัพท์แม่ไหม แล้วก็สัญญาณเนี่ยช้ามากอืดมากเป็นชั่วโมงเวลาไม่โหลดนะ
เน็ตบ้านแม่ช้าไง
เอ้าแต่ก่อนทำไมไม่ช้า ก็เน็ตอันเก่า
ไม่รู้แล้ว
แล้วเราจะตัดแบงทำยังไง
Tiesi, kun 2 viikon päästä pitäisi olla lumet pois, kun on vappu, niin yleensä vappuna ei
ก็ให้แกเพิ่ม เงิน เน็ต
เอา แสดงว่าเน็ตอันนี้ไม่ไอ้มันไม่แรงอย่างนี้เหรอ
ole enää lunta. Meillä on näin paljon.
อืม
เหรอ เน็ตอันที่แกทำอยู่นี้ไม่แรงอย่างนี้เหรอที่แกทำใหม่แต่เที่ยวที่แล้วทำไมแรงอันเครื่องเดียวกัน
Mitä siis tarkoittaa vappu on vielä lunta niin?
Vappuna yleensä ei ole lunta.
Mutta tämä vuonna ehkä on.
Tänä vuonna ehkä on joo. Ei ole vappu kuin pari viikkoa, ensimmäinen päivä.
Niin.
Huhtikuuta tai toukokuuta.
Pitkä talvi.
Pari viikkoa. Minä panin äitille se ja panin jo viikko sitten se hakemuksen. Nyt laitoin äsken. Ja 3 viikon päästä saa.
เอาไหม
Joo. Ei.เขาพูดโยเขาออก
ดึงให้หน่อย ดึงด้วยนั่นน่ะ
Vaikka sieltä tuli niitä kirjeitä, niin minä soitin, niin se sanoi, että joo, antaa mennä.
Joo.
Ilmoittaa, että nyt ei ole sitten muuta kuin
อืม
4. päivä, kun mennään sinne maanantaina, niin silloin saa panna taas sitten A-hakemuksen sitten maanantaina. Tulee 4 viikkoa.
แต่แม่คิดว่าเขาจะอนุมัติแม่แล้วนะที่จะไปโซเชียลนะเพราะว่าไอ้ หลังจากไอ้นี่แล้วเขาก็จะ
แม่ไปวันไหนนี่
ที่สี่
เดือนหน้า
อืม
Lumi on.
เลยตัวแตก
ตัวแตก
อะไร
น่าจะแบบไม่แตก
โอ้แสดงว่าของแม่ก็เผ็ดอยู่ด้วยนี่ต้องเผ็ด ต้องของน้ำเนาะ
คนน้ำเผ็ดค่ะ
ฮะ
คนน้ำเผ็ด
พริกแห้งก็ไม่น่าเผ็ดนะสีสันมันก็เท่ากับของแม่ไหม
พริกสดด้วยค่ะ
เออ
พริกแห้งมันเผ็ดแบบแสบอะ
อืม
พอปกติว่าปุมันจะไม่มีว่าปุคือวันแรงงานใช่ไหมจะไม่มีแบบ หิมะ
น้ำใส่ถั่วไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าทำตำละเอียด
อืมแล้วก็บดเอา
ตับเป็น น้ำมันอร่อยนะ
อร่อยเด้อผัก
เอาตับใส่
ตับมันเหรอ
น้ำลืม
มาเด้อพอได้ยังว่ากินข้าวเที่ยง พอได้ยังว่ากินข้าวเที่ยงมากินน้ำกันเด้อ เมื่อคืนนี้ก็ลงแรงได้หิมะอันเนาะ เราเรื่องหิมะจากหน่อยก็ค่อยหน่อยก็แห้งแต่กระท่วมที่ท่วมแดนคือเก่า
กิน
เอา ห่ออะไรลืมใส่เส้น ลวกแล้วเราลองดูถ้ามันได้ขนาดนี้แล้วก็โอ้ยสบายเลยแหละไม่ต้องไป ยากกับไอ้ดำมันขาดตลาด เส้นขาดตลาดค่ะเส้นไอ้ ขนมจีนขาดตลาด ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยอย่างว่าแหละ
หกไปเพื่อนละ
ทุกตัว
พากันไปเมื่อไหร่ร้านดำ ไปเมื่อไหร่
ไม่ได้ไปเลยค่ะเนาะ
ไม่ได้ไป
ค่ะ
ไม่ใช่มาเหรอ
ไม่รู้เลยค่ะไม่ได้ไปเลย
ไม่มีอะไรไปหรอกมันขาดโอ้เขาไม่ให้ส่งของเข้าของออกหรอก อืม คอลลาเจน มีนึ่งมันแล้วแม่นึ่งมันไว้
เอาเธอไม่เอามันมาเหรอ
ฮะ
มัน
เราไม่ได้ทำ
มันบด
อืม พอดีแม่ไอ้ทำไอ้ฟักทองไอ้ แตงไทยไว้น่ะ นั่นในหวานซื้อมา กินไอ้แรดิชแก้มเข้าไปมันจะไม่เผ็ดมาก แป๊บเดียว25 นาที
เถียงกับพ่อว่า10 นาทีแล้ว
<laughs> ไปก่อนคลิปหน้านะคะเนาะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย วันครอบครัวพ่อแค่นี้ก็เด้อค่ะเด้อ อิ่มแล้ว อุดมสมบูรณ์แล้วจ้าสวัสดีจ้า